วันนี้นะครับมีการเปิดเผยมาแล้วว่าคุณทักษิณนายกเศรษฐา แล้วก็อดีตนายกสมชายอ่ะ3นายกเก่า2ใหม่1ปัจจุบันสิไม่ใช่ใหม่อ่ะปัจจุบัน1ขาดคุณอุ๊งอิ๊งนะคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะ หลบไปอยู่ทางนั้นไม่งั้นก็จะ 4-5 คนเป็นแก๊งนายก แต่นี่ พี่ธรรมนัสนะจ๊ะนั่งประกบนายกเศรษฐาใกล้ชิดป้อใหญ่นะ นะมีดินเนอร์นะมีดอกกุหลาบสีขาวๆปักสวยๆเนี่ยเห็นไหมนั่งกินข้าวกินอะไรกัน สวยงามสวยงามมีภาพออกมาแล้วนะแต่ยังไม่รู้นะกินอะไรกัน มีนี่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเขายังอยู่พรรคพลังประชารัฐนะไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทยบางคนอาจจะเข้าใจผิดแต่เอ๊ะอยู่แต่ในนามหรือเปล่าหรือยังไง พี่นัท นะ พี่นัทมาประกบไง นะ มา แต่ไม่เห็นพรรคพลังประชารัฐนะ แต่เขาวันนี้เขามีประชุมพรุ่งนี้เขามีประชุมครม.กันหรือเปล่า แต่นายกมาละ แล้วนายกเนี่ยเสื้อตัวนี้ก็คือเสื้อเชิ้ตที่เขาไปซื้อผ้าจากศูนย์ศิลปาชีพบางไทรมาเป็นผ้าขาวม้าเอามาตัด เก๋ๆไปอ่ะเห็นแล้วนะภาพนายก3คน เก่า2หรือจะเป็นเก่า1ใหม่1ใหม่ล่าสุด1หรือยังไง 1.1 นายก 0.5 มานายก1อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้นะเดี๋ยวดูกันนะตามนี้แต่ยังไม่รู้นะกินอะไรกัน ถ้าทางน่าจะของดีๆนะเธอเพราะว่าดูจัดโต๊ะจัดอะไรนะคงไม่เอาอะไร นัวๆอะไรมาไม่กินไม่ดีกันนะกินดีๆหน่อยเพราะใหญ่คอนี่เอาออกแล้ว คอกับหลังเอาออกแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปไม่หล่อ นะ ไหนดูเสื้อสิเสื้อเฟนดิหรือเปล่าหรืออะไรยังมองไม่ชัดโอเคตามนี้